ใจซ่อนรักตอนที่สอง ฟ้าลดาปฏิเสธที่จะร่วมถ่ายโฆษณากับเอินสร้างความวุ่นวายให้กับกองถ่ายทำเป็นอันมาก เอินที่ถูกพี่หมอปฏิเสธก็ไม่ลดละความพยายาม เดินหน้าง้อขอโทษพี่หมอทุกวิถีทาง ทั้งทำอาหารโปรดมาให้ ทั้งตามมาเซอร์ไพรส์ต่างๆ เรื่องราวยิ่งวุ่นวายเมื่อมีอิงฟ้าซุปตาสาว และรตีดาราสาวแอ๊บแบ๊วเข้ามาพัวพัน ฟ้าลดาจะทำอย่างไร เมื่อเอินถูกซุปตาสาวมาตามจีบ แล้วเอินจะเดินหน้าง้อพี่หมอของเธอสำเร็จหรือไม่ โดยสามารถติดตามชมได้ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม